ใจเสิร์ฟอาหารถึงหน้าบ้านประชาชนช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเปิดรถครัวสนามพร้อมนำทัพด้วยทหารราบจิตอาสาเดลิเวอรี่ออกปฏิบัติการแจกจ่ายอาหารกล่องช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และประชาชนผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่เทศบาลนครเชียงรายพันเอกรัชตะเท้าคำลือเสนาธิการกรมทหารราบที่สิบเจ็ดรักษาราชการแทนผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกองทหารราบที่สิบเจ็ดในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีบอกว่าได้จัดหน่วยจิตอาสารถจักรยานยนต์นำอาหารน้ำดื่มอาหารแห้งร่วมกับหน่วยกู้ภัยสยามร่วมใจและกลุ่มรวมพลังเพื่อพ่อของแผ่นดินเข้าแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จำนวนสองร้อยชุดซึ่งอยู่ห่างไกลไม่สะดวกในการเดินทางออกมารับในพื้นที่ส่วนกลางรวมทั้งแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เนื่องจากครอบครัวขาดรายได้ในห้วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า